นี้มาขายไอติมเรามา ลองชิมกัน เราเริ่มจาก พายบลูเบอร์รี่
เป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติเป็นไงคะ
หวานหวาน เปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึง
มีรสบลูเบอร์รี่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย มีรสชีสไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยอ้าวแต่นี้มันเป็นรสอะไรเอ่ย อันนี้เป็นรส
ต่อไป
บลูเบอร์รี่ชีสพายไม่มีรสชีสเลย โอเค
ตานี้บ้าง
ยิ้มหน่อยสิ
เป็นไงคะ
อร่อย
รสชาติเป็นไงคะ
หวานมาก
มีรสช็อกโกแลตไหม
มีรสช็อกโกแลต
เข้มไหมคะ
เข้มมาก เข้มข้น
เข้มข้น อันนี้เป็นรส Fudgy Malt Madness
อร่อยมาก
อันนี้ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
อืม
อ่ะพอแล้วค่ะ พอก่อนค่ะ ชิมมันต่อไปค่ะ
มายงชิดต่อ
ใช้มะยงชิดไหมเนาะไหนลองชิมสิ รสชาติเป็นไงคะ ใช่มะยงชีสไหมคะ
นั่นเหมือนมะม่วงเลย
เหมือนมะม่วงเหรอคะ
ใช่
ไหนดูซิรสอะไร โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มะยงชีสนะคะ อันนี้เป็น Summer Passion ค่ะ เป็นมะม่วงผสม Passion Fruit ค่ะ
อร่อย
แม่ร่วง โอเคค่ะ
อันต่อไป
รสไหนดีคะ
รสนี้ รสนี้เหมือนจะรวนไปเลยนะจ๊ะ
<laughs>
รวมทุกอย่างเลย
รสนี้เป็นไงคะ รสชาติเหมือนอะไรคะ
ตอนแรกอ่ะมันจะเหมือน ส้มพอพอ พอพออม พออมยิ่งกว่านั้นอ่ะมันก็จะเหมือนส้ม
<laughs>
แล้วแล้วที่เริ่มกว่า มันก็จะ เหมือนมะยงชิดนิดหน่อย
อ๋อ สรุปรสนี้คือรส มะยงชีส ใช้มะยงชีสไหมไหนดูหน่อย มะยงชีสจริงๆด้วย มีรสชีสไหมนะ
ไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว
โอเคเรามาเหลืออันนี้
<laughs> อันนี้เนาะ เป็นไงคะอันนี้
หวาน
หวานได้รสชาติอย่างอื่นอีกไหม
เปรี้ยว
อ่ะลองชิมตรงสีเหลืองหน่อยไหมว่าเป็นเนื้ออะไร
ยังไม่ได้กินเนื้อสีเหลือง ลองกินดู
อ่ะลองกินสีเหลืองดู
มันก็คือเหมือนเค้กแป้ง
เหมือนแป้งเค้ก
ใช่
แล้วหนูคิดว่ารสอะไรคะ
คาราเมล
คาราเมลไหนมาดูซิใช่คาราเมลไหมนะ จ้าดา อ้าว อันนะมันคือเลมอนพาย คิดว่าใช่เลมอนไหม
ไม่มีกลิ่นเลมอนเหรอ
มีแป้งใช่ถูกแล้วเพราะมันเป็นพาย มันเปรี้ยวโอเค
โอเค เรารสต่อไป
โอเครสต่อไปค่ะ
มันจะเหมือนดำดำ
<laughs>
รสดำเยอะ เหมือนช็อกโกแลต
อ่ะลองชิมดูนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไหวไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลย
เป็นไงคะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
เข้มข้นมาก
เป็นรสอะไรคะ
เหมือนช็อกบอล
เหมือนช็อกบอลเข้มข้นมากโอเคไหนมาดูซิว่ารสอะไร
เหมือนช็อกโกแลตมากเลย
โอเคมันคือช็อกโกแลตหรือเปล่า โอ้มันคือช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตที่ผสมถั่วด้วย โอเค ต่อไปค่ะ
รสสุดท้าย
รสสุดท้ายนะคะ ลองชิมดูค่ะ
เหมือนอันนี้เลยอะคล้ายๆกัน
รสชาติจะเหมือนกันไหมนะ
อันนี้จะหวานมาก
หวานมาก
หวานมะม่วง
นอกจากหวานมีรสอะไรอีกคะ
แค่นั้น
แค่นั้นเลย
ใช่
คิดว่าเป็นรสอะไรคะ
เปล่าๆยังมากินกัน
คลิปนี้จบนะคะ
คลิปนี้จบแล้ว กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย กดยัง